มาพี่น้อง สิพามาเบิ่งคุณยายเพิ่นได้หลายบ่ เอ้า ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ยาย โอ้ สะดุ้งกะขาดบ่ยาย โอ้ย พุ้นน่ะ ที่เป็นพนาบุรีนะครับ พนาบุรีนะครับ เมืองพนาบุรีนะครับ เริ่มเห็นแล้วครับพี่น้อง สะดุ้ง เดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆ ครับ พุ้นน่ะ โอ้ สะดุ้ง โอ้ เดี๋ยว ไปวางนี่ดีกว่า เดี๋ยว ขออนุญาตไปยูเทิร์นก่อนพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการหาปูหาปลานะครับ มื้อนี้สิขี่รถเลาะนะครับ ตอนนี้กำลังขี่รถอยู่นะครับ กำลังสิพาไปเบิ่งหลังจากฝนตกนะครับ ตกแฮงหมดคืนพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าหาปูหาปลา เดี๋ยวกลับกล้องก่อนพี่น้องนะครับ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งนะครับ ว้าย บ่ได้คาดเข็มขัดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งครับ อยู่ขี่เห็นว่างใดก็สิจอดถ่ายให้เบิ่งว่างนั้นแหละเอานะครับ เพื่อพี่น้องเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ฝนตกพี่น้องเนี่ยนะครับ เมื่อคืนตกหมดคืนอีหลี ตกแฮงนะครับ ตอนนี้ยังบ่เซาอยู่ ตอนนี้บ่ายโมง 35 นาทีนะครับ กำลังสิบ่าย 2 แล้วพี่น้องผม นี่ครับ บ่ายโมง 35 นาที ไป เดี๋ยวไปกันเลยครับ ว่าสิมีว่างใดเพิ่นยกยอสะดุ้งเนี่ยนะครับ แล้วก็สิจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินนะครับ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ แต่ก็ยังตกอยู่ดอกปล่อยๆ ครับ ไปกันเลยครับ โอ้ มาครับพี่น้อง เริ่มเห็นสะดุ้งแล้วครับ เริ่มเห็นสะดุ้งแล้วนะครับ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้อง เขายกสะดุ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนคือตกแฮงแท้ อันนี้เป็นพนาบุรีนะครับ พนาบุรีนะครับ เมืองพนาบุรีนะครับ เริ่มเห็นแล้วครับพี่น้อง สะดุ้ง เดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆ ครับ ฝนตกแฮงนะครับ ว่าฝนตกแฮง <laughs> สิได้ลงได้บ่ แต่ว่าก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ พามารับชมนะครับ สิหาว่างลงก่อนนะครับ เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆ ว่าสิมีว่างหลายกว่านี้บ่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนใหญ่นะครับ อยู่ตอนนี้บ้าน อันนี้ป้ายบ้านม้านะครับ เมื่อกี้บ้านพนานะครับ แถวๆ บ้านม้าพนานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ แม่งนี่ อ๋อ พี่น้องอยู่นี่แฮงหลาย อ๋อ พุ้นน่ะ โอ้ สะดุ้ง โอ้ เดี๋ยว ไปวางนี่ดีกว่า เดี๋ยว ขออนุญาตไปยูเทิร์นก่อนพี่น้อง เอา โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปยูเทิร์นก่อน อ๋อ สะดุ้งก็เต็มหนึ่ง ห้วยบ้านม้าเอาท่าน เอา โอเคครับผม ไปยูเทิร์นให้พี่น้องได้รับชมก่อนมื้อนี้ นี่ อีกว่างหนึ่งนี่ เห็นแต่ฮ่มนี่ พุ้นน่ะ เอา โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปยูเทิร์นให้เบิ่งนะครับ นี่ ว่างหนึ่งครับ สะดุ้งพุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้องพุ้นน่ะ อ๋อ น้ำไหลอีหลี โอ้ ขาวอากลากเลยพี่น้อง น้ำพุ้นน่ะ เบิ่งเอา นี่นะ ตกเมื่อคืนพี่น้อง ตกเมื่อคืน โอเคครับ ไปเลยครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่ครับผม เป็นบ้านม้านะครับ นี่บ้านม้านะครับ เอา สิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ น้ำไหม ไป สิพาลงไปเบิ่งครับ เพิ่นยกยอนะครับ ยกยอคือยกสะดุ้งพี่น้องนะครับ ป๊อดเถอะ เพิ่นมายกแบบ จองแบบพื้นที่เจ้าของเลยพี่น้องนะครับ ของไผของมันเลยพุ้นนะ มา สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่นี่ พุ้นนะ เต็มเลยพี่น้อง อู้ น้ำมาหลาย ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฮ่มก่อนพี่น้องนะครับ เพราะว่าฝนตกแฮงนะครับ โอเคครับ มาพี่น้อง สิพามาเบิ่งคุณยายเพิ่นได้หลายบ่ เอ้า ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ยาย โอ้ สะดุ้งกะขาดบ่ยาย โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ อันนี้บ่มีหยังนะครับ มาพี่น้อง แม่นบ่ครับ มาเบิ่งเพิ่นยกยอสะดุ้งพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวให้เพิ่นยกให้เบิ่งอีกบาทก่อน เดี๋ยวถ่าก่อนจักหน่อยครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านม้านะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้อง เอ้า ยกขึ้นแล้ว สิได้เฮได้สวดบ่พี่น้อง เอ้า สวดๆ แหน่เร็ว เร็ว โอ้ ชิว จ้า ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่นะครับ นี่ครับผม การยกยอสะดุ้งนะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินนะครับ ในน้ำมีปลาครับ ในนามีข้าว ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศพี่น้อง พู้นนะ เดี๋ยวไปสุดลูกหูลูกตา สะดุ้งนี่อยู่ประมาณสัก ห่วย ถ้าผมนับเบิ่งนี่ ฝั่งละห้ากับ 10 แล้ว มันกายห้าครับ ตอนนี้เกือบ 20 นะครับ สะดุ้ง โอ้ หลายครับ ว้าย พี่น้อง พลิกเมเจอร์ ขาสะดุ้งคุณยายหักแล้วท่าน โอ้ย ตาย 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 เปลี่ยนไหมคุณยาย เปลี่ยนไหม โอ้ย บ่แม่นมันถืกปลาใหญ่บ่ยาย โอ้ย โอ้ย ขาสะดุ้งคุณยายหักว่าซั่น แต่ว่าบ่มีปัญหาครับ คุณยายเพิ่นเอามาเพื่ออยู่นี่ครับ โอ้ย ขาสะดุ้งพี่น้อง เอา โอ้ย ครับ โอเคครับ